นี้
อืม อืม ยากเหมือนกันนะครับ ยากเหมือนกันนะเอาจริงเพราะว่า เรารู้สึกยินดีกับ ทุกบทบาทที่เราได้รับแหละผมไม่ได้แบบว่าชอบตัวไหนมากเป็นพิเศษคือผมแบบยินดีกับทุกบทบาทที่ผมได้รับเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็เป็นสิ่งที่เราเลือกเองเพราะฉะนั้นผมยินดีกับทุกความสำเร็จที่ผมเลือกเองเสมอ
อืม อืม อืม
แต่ถ้าพูดถึง part ที่ดีที่สุดของ การได้เป็นอักเหรอครับ คือถ้ากับตัวเองอ่ะ มันคงไม่มีนะครับเอาที่พูดตรงๆนะ
อืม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 ครับครับ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าดีใจมากๆในตอนนั้นที่รู้ว่าตัวเองได้เป็นอัก ก็คือตอนที่รู้ว่า ได้เล่นกับบุ๊ก
อืม
อันนี้ก็ต้องพูดตรงๆว่าตอนนั้นที่ เราเจอกันอ่ะมันค่อนข้างจะเหลือเชื่อเพราะผมรู้จักบุ๊กมาตั้งแต่เด็ก
อืม
ก็รู้สึกดีใจที่ได้เล่นเป็นอักและบุ๊กได้เล่นเป็นทิว
อืม
ครับผม
อ่า